พี่ แกล้งพี่ดีกว่า แม่ไม่อยู่ Record record โอเค พี่คะ ไปซื้อขนมกับหนูได้ไหมคะ หนูอยากกินขนม ไปซื้อเองดิ ก็ได้ นั้นพี่ยกของเล่นตรงนู้นได้ไหมคะ พอดีว่าหนูยกไม่เข้าไหว ยกเองก็ได้ปะ ก็ได้ นั้น พี่หนูมีข้อหนึ่งที่ครูส่งการบ้านมา แต่ว่าหนูทำไม่ได้เลยอะมีแค่ข้อเดียวนะ พี่ช่วยหนูได้ไหมนะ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 ทำเองไม่เป็นหรือไง เออโทรศัพท์อยู่ไหนอะโทรศัพท์โทรศัพท์ แม่คะ สวัสดีค่ะ มีอะไรลูก คือหนูอยากได้ขนมมาค่ะ แต่ว่าหนูไปคนเดียวหนูกลัวค่ะ ให้พี่พาไปด้วยนะลูก อ๋อพี่คะพี่คะ ไปซื้อของกับหนูได้ไหมคะ ไปซื้อเองดิ นั่นเสียงใคร อ๋อ เสียงพี่เนสซี่เองค่ะ โอ้ยเนสซี่ให้ทำพูดอะไรเนี่ย ง่วงนอนนี่เดี๋ยวกลับมาโดนดีแน่ เออคือว่า แม่ มีจำได้ว่าแม่ต้องซื้อของมาใช่ไหมคะ อ๋อใช่ลูกฝากมาช่วยกันยกกันนะ ยกเองก็ได้ปะ เสียงใครพูดนะลูก พี่เนสซี่ค่ะ โหยเนสซี่เฮ้ยหนูพูดอย่างนี้ เออ เออแล้วฝาก ให้พี่หนูช่วยด้วยนะ เพราะว่าแม่ทำอะไรของ Wi-Fi ได้ก็ไม่รู้ อ๋อ โอเคค่ะ ทำเองไม่เป็นหรือไง เสียงใครอะเสียงพี่เนสซี่เองค่ะหุยจัดการ หุยเนสซี่ แม่รู้หมดแล้วนะว่าพูดอะไร เนสซี่โดนแน่ หนูทำผิดอะไรอ่ะ